สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรมาพรชลีค่ะ อยู่ชั้นม.6/7 เลขที่ 13 ค่ะ วันนี้ฉันจะมานำเสนอการตอนกิ่งต้นลีลาวดีนะคะ ค่ะ การตอนกิ่งนะคะก็คือการทำให้รากงอกออกจากกิ่งนะคะ และเมื่อเจริญเติบโตดีแล้วนะคะ แล้วก็นำไปปลูกได้นะคะ ค่ะ การตอนกิ่งนะคะ เราต้องมารู้จักกับอุปกรณ์ก่อนนะคะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็มีมีดนะคะ มีด นะคะสำหรับไว้คว้านนะคะ หรือว่าเรียกอย่างว่ามีดขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีถุง กับยางนะคะไว้ใส่กากมะพร้าวที่แช่น้ำนะคะ อันนี้เป็นเชือกฟางนะคะ เอาไว้มัดนะคะ อันนี้มีกากมะพร้าวนะคะ แต่กากมะพร้าวแบบนี้เราจะไม่ใช้นะคะ เราจะใช้กากมะพร้าวที่เราเอาแช่น้ำไว้คืออย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเรารู้จักกับอุปกรณ์แล้วนะคะ เราก็ไปตอนกิ่งกันเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะคือต้นดอกลีลาวดีนะคะ หรือว่าดอกจำปานะคะ เราจะเลือกเอา ตรงกิ่งที่มัน เหมาะสมนะคะ เอา กิ่งนี้แล้วกันนะคะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องใช้มีดนะคะ คว้านนะคะ คว้านออกให้มันเป็น วงกลมนะคะ ก็คือทำประมาณป้องหนึ่งนะคะ ทำรอบกิ่งเลยนะคะ ทำรอบกิ่งเลยนะคะ ทำประมาณรอบป้องหนึ่งนะคะ เมื่อเราทำอย่างนี้รอบๆแล้วนะคะ เราก็จะแกะออกนะคะ แกะกากมันออกนะคะ เราไม่ต้องเกลี่ยออกลึกนะคะ สำหรับต้น ดอกลีลาวดีนะคะจะมียางด้วยนะคะ นี่นะคะ พอเรา เอากากมันออกได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ขูดยางนะคะหรือว่าขูดเมือกที่มันลื่นๆนะคะ ขูดออกนะคะ การขูดเมือกหรือว่าขูดยางของ มันนะคะเราต้องขูดไปในทางเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ มันยังไม่หายลื่นนะคะ หายลื่นแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะพอเราทำอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะเอากากมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ยัดใส่ถุงนะคะ เมื่อเราได้กากมะพร้าวที่ยัดใส่ถุงแล้วนะคะ เราก็มัดนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ พอเราได้กากมะพร้าวใส่ถุงแล้วนะคะเราก็จะ กรีดถุงนะคะ กรีดตรงกลางนะคะกรีดตามลายยาวนะคะอย่างนี้นะคะ กรีดตรงกลางมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทำอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่พอเรากรีดได้อย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็เอาไปใส่นะคะ ตรงรอยแผลนะคะ ที่เรา นำกากมันออกเมื่อกี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้กากมะพร้าวก็ได้นะคะ เราใช้พวก อย่างอื่นก็ได้ นี่นะคะ เราจะได้เป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะ ไปประกบรอยแผลนะคะ ประกบรอยแผลอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้เชือกฟางนะคะ มัด ให้แน่นเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใช้ อีกเชือกหนึ่งนะคะ มัดตรงนี้นะคะ มัดเหมือนกันนะคะ มัดแน่นๆเลย ค่ะสำหรับการตอนกิ่งต้นดอกจำปาหรือต้นดอกลีลาวดีนะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ดิฉันนางสาวปรมาพรชลีขอขอบคุณค่ะ